แผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง ออกมาตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกี่ยวพันกับหลายกระทรวง ทบวง กรม และได้มีการสำรวจใหม่ว่า ค่าฝุ่นละอองในกรุงเทพเกิดจากยานพาหนะร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้า เมื่อเป็นวาระแห่งชาติ แต่ยังไม่มีหน่วยงานราชการใด ที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างเด่นชัด เป็นรูปธรรม เพราะอะไรและสาเหตุใด แนวทางการแก้ไขจะเป็นอย่างไร วันนี้คือเรื่องที่ประชาชนทุกคนต้องรู้ กับคณะกรรมาธิการที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงของสภาผู้แทนราษฎร
สวัสดีครับผมบรรณาธิการสำนักข่าวกระทรวงนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่อาคารรัฐสภาเกียรติกายนะครับ วันนี้มาอยู่กับท่านอภิชาติสิริสุนทรประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรแห่งชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสวัสดีครับท่านครับ ครับ และก็อยู่กับท่าน นิติพลผิวออกนะครับประธานคณะอนุ กรรมาธิการพิจารณาแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองและมลพิษทางอากาศและเป็นโฆษกของกรรมาธิการกับท่านอภิชาติด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
โดยภาพรวมในทางหน่วยงานราชการเอง
ครับ
นะครับ เจ้าที่หลายท่านจริงจังมาก
ครับ
ผมเจอหมายถึงว่าผมทำงานร่วมกับทั้งกรมควบคุมมลพิษก็ดีนะครับกรมอุทยานกรมป่าไม้กรมอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
หลายคนจริงจังมาก แต่ก็มีในระดับ ปฏิบัติการระดับผู้บริหารนะครับก็ต้องยอมรับความจริงว่าอาจจะยัง ยังยังติดอยู่กับภาพเก่าๆว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันไม่มีอยู่จริง
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ในระดับหัวเรือเนี่ยบอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนที่อยู่หลังๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใครกล้าจะปฏิบัติงานอย่างจริงจังทั้งที่จริงๆเขาอยากทำงานเข้มข้นเข้มข้นมาก
ครับ
นะครับเหตุผลที่ผมบอกว่าอย่างแรกคือต้องยอมรับก่อนว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีอยู่จริง
ครับ
ส่งผลกระทบจริง
ครับ
นะครับทำให้อายุคนเฉลี่ยแล้วสั้นลงสี่ปี
ครับ
จริง คนตายเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเอาความจริงเหล่านี้ มาใช้ในการแก้ไขปัญหา
ครับ
ต้นตอของ พี เอ็ม สองจุดห้า
ใช่ครับ
จากทุกสื่อจากทุกอะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงในเวลาหลายปีที่ผ่านมาแล้วถูกไหมครับแต่ทีนี้มีใครเอาหยิบยกเอาความจริงขึ้นมาพูดเพื่อแก้ไขปัญหาบ้าง
ครับ
ผมสามารถแบ่งย่อยได้แค่สองกรณีเท่านั้น
ครับ
กรณีแรกคือกรณีที่เราควบคุมได้
ครับ
ใช่ไหมครับอะไรที่เราควบคุมได้ไอเสียรถยนต์ที่เมื่อกี้ที่พูดมา
ใช่ครับ
เราควบคุมได้ไอเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมเราควบคุมได้มาตรการอะไรกำหนดไปสิ
ได้ ครับ ครับ
กฎออกกฎหมายออกกฎระเบียบออกอะไรกฎออกไปเพื่อควบคุมต้นเหตุ
ครับ ครับ
เหล่านี้ใช่ไหมครับกรณีที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
อะไรที่เราควบคุมไม่ได้
หมอกควันจากต่างประเทศ
สภาพดินฟ้าอากาศ
อ่า ครับ
สภาพดินฟ้าอากาศเราควบคุมไม่ได้แต่เราทำให้มันดีได้
ครับ ครับ
ทำยังไงเราพูดถึงการเผา
ครับ
ใช่ไหมครับเราพูดถึงไฟป่า
ครับ
กรณีไฟป่าอย่างเงี้ยทฤษฎีก็คือมีทั้งหลายมีทางทางนักวิชาการนักปฏิบัติงานก็จะเชื่อในทฤษฎีว่าเฮ้ยก่อนที่ใบไม้มันร่วงหล่นทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
เราห้ามให้มันร่วงหล่นไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมันสะสมสะสมมามากๆเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องชิงเผาซะก่อน
ครับ
ก่อนที่มันจะเป็นไฟป่า
อืม
แต่ผมก็โอเคผมก็เห็นด้วยในบางพื้นที่นะบางที่ที่มันสูงชันมากๆอาจจะต้องใช้วิธีนี้แต่กรณีที่พื้นที่ที่มันไม่สูงชันมากขนาดนั้นคนสามารถเข้าไปได้
ครับ อืม ครับ
จากชิงเผาเราเปลี่ยนเป็นชิงเก็บไหม
ครับ
ที่พูดมานี่ไม่ได้พูดแบบเลื่อนลอยนะครับชิงเก็บตรงนี้คือเราไปเก็บใบไม้แห้งที่มันร่วงหล่นเนี่ยครับเอามาทำอะไรเอามาทำเป็นเชื้อเพลิง
อืม
ผมไปที่แม่ฮ่องสอน
ครับ
ดีมากเลยมีผู้ประกอบการเอกชนอยู่เจ้าหนึ่งเก็บใบไม้พวกนี้ครับเอามาทำเป็นถ่านถ่านอัดแท่งความร้อนมันได้อยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ห้าพัน กิโลแคลอรี่มันร้อนในระดับที่ที่ที่ใช้ในการเผาไหม้ได้อย่างดีและสามารถพัฒนาไปจนกระทั่งถึงระดับ เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ได้
ครับ
ที่ผมพูดตัวเลขขนาดนี้ตัวเลข เจ็ดพัน มันคือตัวเลขอะไรครับมันคือตัวเลขของความร้อนของถ่านหิน
อ๋อ
ถ้าลองนึกภาพดูเราพัฒนาพัฒนาจากที่เราจะต้องไปเผาป่าใช่ไหมใบไม้ที่มันร่วง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าฮะ ครับ
เราเก็บเก็บมาทำเป็นถ่าน
อ่าแท่ง
พัฒนาเพิ่มความร้อนได้มันมีส่วนในการพัฒนาเพิ่มความร้อนจนกระทั่งเท่ากับถ่านหินควันข้ามแดนเนี่ยไม่มีวิธีแก้ไขปัญหาสิ่งที่ผมทำได้ก็คือการจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คือเราต้องเอาความจริงมาพูด
ครับ
ถูกไหมครับแล้วความจริงที่จะพูดมันคือความจริงอะไรเครื่องตรวจวัดค่าฝุ่นละอองเนี่ย
ครับ
จะถกเถียงกันเยอะมากใช้แบบมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษหรือใช้ไอ้เครื่องเล็กๆที่พี่ก็มีผมก็มี
ครับ
ไอ้แบบไหนมันดีกว่ากันเถียงกันไม่จบไม่สิ้นมาหลายปีแล้วเหตุแต่ผมบอกว่าจะต้องไปเถียงกันทำไมในเมื่อรูปแบบการทำงานมันแตกต่างกัน
อ่าอ่า ครับ ครับ
เราก็ใช้ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่
ครับ
ไอ้แบบตัวเล็กๆเนี่ยเราใช้ในการป้องกันตัวเองป้องกันคนที่เรารักป้องกันครอบครัวเราได้พอมันขึ้นค่าสูงปุ๊บเราก็ป้องกันตัวเองไป
ครับ อืม อืม
แต่ไอ้เครื่องใหญ่ๆเนี่ยครับ
ครับ
ระบบการทำงานมันคือว่ามันจะปล่อยให้ฝุ่นผ่านเข้าไปในตัวเครื่องไปผ่านไปผ่านตัวกรองนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ตีแล้วก็ไปรวมครบกระบวนการของมันแล้ววัดเป็นค่าฝุ่นออกมา
ครับ
สิ่งที่เราได้คือเราได้ตัวอย่างฝุ่น
อืม
ที่ผ่านตัวกรองตัวนี้ตัวอย่างฝุ่นตัวนี้ครับ
อ่าฮะ ครับ
เอาไปเข้าแลบ สามารถวิเคราะห์มาได้ว่า ต้นเหตุของฝุ่น อันเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
ลองนึกภาพตามนะครับเรามีเครื่องกรองตัวนี้อยู่บริเวณตะเข็บชายแดน
ครับ
อันนี้เราพูดถึงหมอกควันข้ามแดนใช่ไหม
อ่าฮะ
พอช่วงที่ลมมันพัดพัดพัดมาเรารู้แล้วว่า ไอ้ควันตัวเนี้ยมันมาจากไหนมันมันมันคืออะไร
อืม ครับ
เราสามารถบอกได้ว่าควันมาจากตรงนั้น เพราะว่าไอ้ตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันสมมติว่ามันคือข้าวโพด
อืม ครับ
ช่วงมันนั้นลมมันพัดมาจากทิศทางตรงนั้น
ครับ
ใช่ไหมเราเอาข้อมูลตัวเนี้ยครับ
ไปแก้ไขปัญหา
เอามาพูดเพราะว่า
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่นอกประเทศไทย
อืม
เราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับเขาอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ในยุคปัจจุบันในสมัยปัจจุบันที่ประเทศไทยไม่ได้รับการยอมรับในระดับสากล
ครับ
เหมือนในอดีต เราจะไปต่อรองอะไรระหว่างประเทศทำได้ไหมมันทำไม่ได้
ครับ
แต่สิ่งที่เราพอเราทำไม่ได้แบบนี้วิธีการแก้ไขปัญหาคือเราเอาความจริงมาพูดเรามีตัวอย่างอยู่แล้วนี่
ครับ
ว่าฝุ่นตรงนี้มันมาจากไหนเราเอาเรื่องนี้มาพูดเอาเรื่องนี้มาพูด
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเราใช้ตัวนี้แหละเป็นเครื่องมือ
ครับ
ในการต่อรอง
ครับโอเค
ถูกไหมครับนี่คือการเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่เอาความจริงมาพูด อย่าหวังจะแก้ไขปัญหาเรื่องหมอกควัน ผมใช่ไหมครับ
ครับในส่วนตัว
ตัวตัวงบประมาณเนี่ย มันคือตัวชี้วัดมาตรฐาน
ครับ
การทำงานของรัฐบาล
ครับ
ถูกไหมครับ พูดอะไรก็แล้วแต่เป็นวาระแห่งชาติแต่คุณไม่จัดสรรงบประมาณ ให้กับหน่วยงานราชการนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้จริงจังคุณไม่ได้จริงใจ
ครับ
แล้วถ้าคุณจริงจังคุณไปดูเอางบประมาณ เอางบประมาณทั้งหมดมาตีแผ่เงินไปกองไปตรงไหนมากที่สุด
อืม
แสดงว่าเขาอยากจะทำเรื่องนั้น
ครับ
จริงปัญหาเรื่องนี้ มันเป็นเรื่อง ที่ต้องใช้กลไก ทุกระดับในการแก้ไขปัญหาใช่ไหมปัญหาเรื่องที่ดินทำกินโดยเฉพาะปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน
ครับ
นะครับ ตอนนี้ กลไกในการแก้ไขปัญหามารวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางทั้งหมด ในนามคตช.หรือคณะ กรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ซึ่งที่ผ่านมากลไกนี้ ก็ทำงานได้ช้ามาก เพราะว่าสาเหตุก็คือกลไกและการที่มันลงศูนย์ตัดสินใจไว้ทั้งหมดที่ส่วนกลาง ตอนนี้ปัญหามันก็ถูกหมักหมมไว้ที่ส่วนกลางเยอะ
ครับ
แก้ไขปัญหาไม่ทันพื้นที่ ดังนั้นในอนาคตเนี่ยการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินหรือเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสร้างกลไกในระดับท้องถิ่น
ครับ
นั่นก็หมายความว่าต้องมีการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นเขา
อืมครับ
ให้ภาคประชาสังคมเขามีส่วนร่วมในการอนุญาตอนุมัติตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนะครับ ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของที่ดินเรื่องทรัพยากร
ครับครับ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องเชื่อว่า ผู้ต้นกำเนิดอยู่ที่ไหนก็ต้องจัดการที่นั่น
ครับ
ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยพอเราเชื่ออย่างนี้ พอเราคิดอย่างนี้นะครับเราก็ต้องให้อำนาจ
ครับ
กลไกในระดับล่าง
ครับ
ในการจัดการแก้ไข แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติแต่ไม่สร้างกลไกเพื่อรับผิดชอบขึ้นมาเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีประโยชน์นั่นก็หมายถึงว่า พอพอถึงฤดูกาลหนึ่ง
ครับ
ที่ พี เอ็ม สองจุดห้า มาใหม่ก็ประกาศใหม่ว่าเป็นวาระแห่งชาติ
ครับ
<laughs> พอเงียบไปก็เงียบไปตาม
ครับ
ดังนั้นผมว่ามันมันไม่ถูกเพราะว่าปัญหาในหลายพื้นที่เนี่ยโดยเฉพาะในย่านอุตสาหกรรมในกรุงเทพจังหวัดใหญ่ๆ พี เอ็ม สองจุดห้า มันอยู่ติดตัวครับ
ครับ
พี่น้อง กับบรรยากาศกับสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นมันต้องแก้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ไม่ได้แก้ชั่วครั้งชั่วคราว
โอเคครับครับวันนี้ เราได้สัมภาษณ์ทั้งสองท่านทั้งท่านอภิชาตินะครับและก็ทั้งท่าน นิติพลนะครับซึ่งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของปัญหาที่ดินและก็ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า โดยตรงเลยนะครับเรื่องนี้ ประชาชนตัดสินใจเองครับสำนักข่าวกระทรวง รายงานครับ